สวัสดี อุ้ย เพลงใช้เสียงดี <laughs> ขึ้นเสียงผิดมา สวัสดีครับพี่ๆ วุ่นวายสตอรี่ Channel นะจ๊ะ ว้าว วันนี้พายุเข้าจังหวัดบึงกาฬด้วยแหละ แล้วก็บ้านของสีข้าวก็คือวันนี้มืดครึ้มเลย โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยว่าทำหลังจากที่พายุเข้านะฮะ อุ้ย ข้าวสากมีหูแล้ว หลังจากที่พายุเข้าเด็กๆ ก็เลยออกมานอกบ้านนะครับพี่ๆ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทานโทษนะ มึงไม่มีที่นั่งเหรอ เห็นไหมว่าเขาถ่ายอะไรกันอยู่ ไอ้ขี้กระโปกหมา เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะฮะไปหาหูข้าวสากกันนะครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้คอลเลกชันแก้วของน้องข้าวสากนะครับ ไม่มีหู โอ้โห ข้าวสากครับ มองกล้องหน่อยลูก มองกล้องครับ เดี๋ยวพ่อจะถ่าย อย่านอน เรียบร้อยครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้นะฮะเราเพิ่งสังเกตได้ว่าข้าวสากนอกจากจะเป็นหมาอ้วนลงพุงแล้ว น้องยังเป็นหมาไม่มีหูอีกด้วย ไม่มีหูยังไงเหรอ เวลาที่เราจะถ่ายรูปน้องนะฮะ ไม่ว่าจะมุมไหนก็ตามที่เราจะพยายามสักกี่ครั้งก็ตาม น้องก็พยายามจะเอาหูหลบกล้องตลอดเวลา นี่คือหน้าตรง อุ้ยน้องมีหูแล้ว น้องมีหู แต่มันตันอะมุมเนี้ย มันอ้วนหนูต้องนั่งอะลูก หนูดูไม่ smart man and handsome อะหนูดูแบบเป็นหมาอ้วนหมาตันอะหนูดูเหมือนไส้กรอกอะลูก ขอให้หนูนั่งได้ไหม พี่ขวัญตอนนี้เพื่อนเรามาบ้านเราจะต้องใช้แรงงานเพื่อนในการทำมาหากินนะครับ ใช่ ใช่ ใช่
โอ้ย เสียอย่างมันได้
เออ มาพี่มาช่วยผมหน่อย ข้าวสาก ตอนนี้เราจะต้องเอาข้าวสากลุกขึ้นนั่งก่อนนะครับ เพื่อน้องข้าวสากนั่งปุ๊บเราจะได้ อุ้ยลุกแล้ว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  เออ หู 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 ขอหู ขอหู หูแล้ว หูแล้ว โอ้โคตรน่ารัก โอ้ย เดี๋ยวหันหน้ามาก่อน หูแล้ว หู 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 หันมาก่อน โอ้ย ออกไปก่อน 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 มึงนะออกไปก่อน ออกไปก่อน ออกไปก่อน เร็วๆ สากกำลังมีหู ฝนลงเม็ดแล้ว ตอนนี้ทุกคนมาร่วมส่งกำลังใจให้ผมกับข้าวสากด้วยนะครับ ว่าผมจะสามารถหาหูข้าวสาก มันจะต้องหูตั้งแล้วหน้ายิ้มด้วยลูก ทุกอย่างมันจะต้องได้นะครับ ข้าวสากครับมองกล้องพ่อ นั่งดีๆ smart man and handsome ค่ะ นั่ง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 ค่ะ นั่งค่ะ โอ้โห เพราะว่าเราอ้วนน่ะ ถ่ายยังไงมันก็ตันน่ะลูก อุ้ยฝนตก โอ้ไม่น่าเชื่อเลยว่า หลังจากที่น้องข้าวสากออกมานอกบ้านได้นิดเดียว อึ่งไข่ของเราจะเรียกฝนได้ ต่อไปนี้ไม่ต้องมีประเพณีบุญบั้งไฟแล้ว ไม่ต้องแห่นางแมวแล้ว แห่อีอ้วนเลย อุ้ยฝนตก ฝนตกแล้วมาเร็วเข้าบ้านเร็ว เข้าบ้านเร็วฝนตกแล้วเด็กๆ เด็กๆ เด็กๆ เข้าบ้านเร็วฝนตกแล้วอ้วนอ้วนอ้วนมาเข้าบ้าน มาเข้าบ้านเร็วฝนตกแล้ว ดูสิว่าน้องหมาจะฟังเราหรือไม่ เขาก็ยังไม่ฟังเรานะฮะ เขายังเล่นอยู่ โอ้ไม่น่าเชื่อเลยว่าถึงแม้คุณยายจะขาสั้น โอ้ขาสั้นเหรอวะ ไม่สั้นหรอก ดูนะว่าถ้าเขาอยู่ข้างนอกตอนฝนตกนะฮะแต่อากาศมันเย็นมากจริงๆ มันจะทำให้เด็กๆไม่อยากเข้าบ้านเพราะว่าอากาศมันเย็นมากนะฮะพี่ๆ เม็ดฝนเริ่มลง แม่ อากาศมันเย็นไง มันเลยไม่อยากเข้าบ้าน คุณยายจะบังคับให้เด็กๆเข้าบ้านนะ แต่ด้วยอากาศที่เย็นนะ แล้วก็ฝนกำลังเริ่มลงเม็ด อากาศเย็นสบาย เด็กๆเลยอยากวิ่งเล่นที่สนามหญ้าหน้าบ้าน แม้คุณยายจะหลอกล่อเข้าบ้าน เขาก็ไม่ยอมเข้าบ้านกัน ดูเด็กๆสิ เขาเล่นกันอย่างมีความสุข ไม่ว่าจะข้าวเหนียว ข้าวเจ้า ข้าวสาก ข้าวสวย เขาเล่นกัดหางกันอย่างมีความสุข ฝนก็เริ่มลงเม็ดเบาๆ อากาศมันเริ่มเย็น ทำให้คุณยายต้องเรียกเด็กๆเข้าบ้าน เพราะว่าตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้วน้องๆจะสกปรก แต่ว่าเด็กๆไม่มีท่าทีที่จะสนใจคุณยายเลย นี่เขายังเล่นกันที่สนามหญ้าอย่างสนุกสนาน อุ้ย ตีลังกา ตีลังกา นี่น้องยังหยอกกันอย่างสนุกสนาน แม้ฝนจะเริ่มลงเม็ดหนักขึ้นหนักขึ้น คุณยายวิ่งเข้าบ้าน แล้วดูซิว่าเขาจะทำยังไง เมื่อ อุ้ย ข้าวเหนียวกัดแม่ แม่เขาหยอกกัน โอ้โห มีความน่ารักภายในบ้าน ดูทุกตัววิ่งเล่นกัน มันจะมีหมาอยู่สามตัวและพะยูงเกยตื้นอยู่หนึ่งตัว เอ้ย ข้าวสากอยู่หนึ่งตัว ที่พยายามจะวิ่งแต่ไม่ทันเพื่อน ข้าวเหนียวกระโดดตีลังกาข้ามแม่แล้วกระโดดอีกหนึ่งรอบ โอ้โห นี่มันคือฝูงหมาป่าที่น่ารักจังเลย
เฮ้ย เฮ้ย ขอเล่นด้วยหน่อยได้ไหม ขอเล่นด้วยหน่อยได้ไหม โอ้ย โอ้ย อากาศเย็นสบายจังเลยนะ แต่ทำไมมันมีเหมือนน้ำๆอะไรลงมาก็ไม่รู้ เฮ้ย ทุกตัวเข้าบ้านไหม สากว่ามันเริ่มเปียกๆเฉยๆแล้วแหละ เข้าไหม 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 เข้าบ้านกันเถอะนะ
นี่ ข้าวสากเริ่มหงุดหงิดแล้วเริ่มไล่กัดข้าวเจ้า ในขณะที่พ่อกับลูก เอ้ย ในขณะที่แม่กับลูกกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนาน อีสากก็ไปนอนแอ้งแม้ง เพราะว่าอากาศเย็นแล้ว ตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดหนักขึ้นนะครับ ทุกคนจะเห็นได้ว่าในกล้องนะจะมีน้ำฝนผ่านอยู่ที่หน้ากล้องเป็นจำนวนมาก ข้าวสากเขายัง อุ๊ย ข้าวสาก เด็กๆก็ยังไม่สนใจ ข้าวสากยังนั่งอยู่เพราะข้าวสากเหนื่อยแล้ว แม่กับลูกก็ยังเล่นกันอยู่ ข้าวเจ้าก็เลยไปชวนข้าวจาก ข้าวจากเล่นด้วย ส่วนข้าวจากเริ่มจะหงุดหงิดด้วย <laughs> ข้าวสากเริ่มจะหงุดหงิด ข้าวสากเริ่มจะไม่พอใจ ทำให้ข้าวสากลุก ลุก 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 ลุกมา แล้วก็เดิน เออ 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 บักข้าวเหนียว บักขี่มึงไอ้ส้นกู บักห่ามึงนี่ นี่ เข้าบ้านเถอะลูก ฝนมันตก ข้าวเจ้าวิ่งไปหาข้าวสาก แล้วก็ได้ทำการ ขอกินน้ำในแบงค์ ไปเข้าบ้าน เข้าบ้านกันดีกว่า โอ้ ไม่มีใครยอมเข้าบ้านเลยครับพี่ๆ นี่ ไม่มีใครยอมเข้าบ้านเลย เพราะว่าอากาศมันเย็นไง ฝนก็เริ่มลงเม็ดนิดหน่อย
อากาศเย็นจังเลยนะ พ่อ อากาศเย็นจังเลยนะ เดี๋ยวฝนก็หยุดตกแล้ว แป๊บเดียวขออยู่ตรงนี้แหละนะ โอ้ ใหญ่จังเลยนะ